นี่นะครับทุกคนวันนี้ผมมีเลนส์5สีนี่นะครับมา test ให้ดูว่าเวลาที่เราอยู่กลางแดดเนี่ยเลนส์สีไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ วันนี้มีสีชมพูนะครับ สีเขียว G15 นะครับ สีฟ้า sapphire นะครับ แล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าสีไหนมันดีกว่ากันนะครับ ส่วนตัวที่ผมใส่นี่ก็คือเลนส์เปลี่ยนสีนั่นเองครับ เดี๋ยวเริ่มจากสีแรกนะครับ ก็คือสี Pink Rose นะครับ นี่เรามาดูกันนี่นะครับ สี Pink Rose เนี่ยก็จะเป็นถ้ามองจากด้านนอกนะครับ ก็คือเราสามารถเอาเลนส์เนี่ยไปใส่เป็นแบบว่าสีแฟชั่น match กับการแต่งตัวได้นะครับ แต่ว่าถ้าในแง่ของกันแดดเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆ กันดูก่อนดีกว่านะครับว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันจะดีกว่าหรือเปล่าครับอันต่อไปนะครับคือสี Marigold นะครับสี Marigold ก็คือสีเหลืองนะครับ ซึ่งสีเหลืองเนี่ย ใส่แฟชั่นเนี่ยอาจจะสวยนะครับ แต่ถ้าเรามาใส่ออกแดดอย่างเงี้ย ผมสีนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ คือสีเหลืองเนี่ยเหมาะกับการใส่กลางคืนขับรถนะครับ หรือว่าในที่ร่มเนี่ยโอเค แต่พอเรามาออกแดดจ้าเนี่ยเวลาที่เราใส่เลนส์สีเหลืองกันปะภาพมันจะแสบตาไปหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสีต่อไปฮะ นี่อันนี้นะครับเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ copper นะครับ 60% ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่สีน้ำตาลอันเนี้ยใส่กลางแดดเนี่ยสบายตานะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบลดแสงจ้าได้ขนาดเทาดำแต่ผมว่าสีน้ำตาลเนี่ยมองได้ทั้งในที่ร่มนะครับ แล้วก็ ที่สว่างนะครับ ที่แดดจ้าเนี่ยก็คือมองได้ทั้งสองสีเลยนะครับดู สังเกตว่าแบบภาพสบายตานะครับนี่ถ้าใครชอบก็เวลาสั่งก็นี่นะครับสี copper 60% นะครับสีต่อไปอันนี้เป็นสีที่หลายๆค่ายก็ทำออกมานะครับเพราะว่าเป็นสีที่สวยนะครับก็คือสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า sapphire นั่นเองครับ ซื้อ ฟิลเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพสีก็จะมองจากหลังเลนส์ก็จะประมาณนี้จะกันแดดไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ จะให้ feel ประมาณสีเหลืองแหละก็คือใส่แฟชั่นนะครับ แต่ว่ากันแดดเนี่ยก็จะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้แสงจ้าขนาดสีเหลืองนะครับต่อไปนะครับสี Emerald นะครับอันนี้ก็คือเป็นสีฮิตนะครับอันนี้เป็นสีเขียว Ray-Ban ประมาณนั้นนะครับ 80% เดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าวสีนี้ก็คือ แน่นอนว่าดีอยู่แล้วเป็นสีฮิตนะครับ ใส่ในเวลาแดดจ้าเนี่ยดี ในที่ร่มก็โอเคนะครับ มองจากลุคภายนอกเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบเหมือนใส่ Ray-Ban ประมาณนั้นนะครับนี่ให้ดูทีนึง Emerald 80% นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งแบบ 60% 40% ได้นะครับ เป็นจางๆได้ครับ อ่ะและอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ เป็นสีของแว่นส่วนตัวผมเองนะฮะมาให้ดูอันนี้คือเลนส์เปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนี่คล้ายๆกับสีน้ำตาลเมื่อกี้แหละ แต่ว่าอันนี้อยู่ในเฉดของเลนส์ transition นะครับ ก็คือเป็นเลนส์ออกแดดเป็นสีเวลาที่อยู่ในร่มเนี่ยก็จะสีปกตินะครับ โอ้เวลาที่แดดร้อนจัดๆก็คือเหมือนเลนส์กันแดดอันหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองกันในที่ที่แบบว่าไม่ได้แดดจ้ากันมากนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะทดลองเลนส์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็ลองในที่ที่แดดมันไม่ได้จ้าเท่าไหร่นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปเริ่มกันเลย อันแรกนะครับเราเริ่มกันด้วยสี Marigold นะครับ หรือว่าสีเหลืองนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าในที่ที่มันแบบ มืดๆแบบเนี้ย มันจะดูเห็นภาพ contrast อะไรชัดกว่านะครับเนี่ยในที่ที่ไม่ได้แสงจ้ามากก็คือสีเหลืองเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นสี copper 60% นะครับหรือว่าสีออกน้ำตาลนะครับ ไปลองทีหนึ่งนี่นะครับ สีน้ำตาลเนี่ยธรรมชาติมากนะครับใส่แล้วสบายตานะครับใส่ได้ทั้งในที่ร่มแล้วก็ออกแดดนะครับนี่ต่อไปคือสีน้ำเงิน sapphire นะครับ นี่สีน้ำเงิน sapphire ก็จะประมาณนี้นะครับให้ความธรรมชาติของภาพแต่ว่ายังคงแฟชั่นอยู่ในที่ร่มเนี่ยก็คือเลนส์กันแดดพวกที่เป็นสีอ่อนเนี่ยก็จะใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของสีชมพูนะครับสีเหลืองอะไรแบบนี้ในที่ร่มเนี่ยก็คือมองโอเคหมดเลยนะครับไปดูเฉดต่อไปครับต่อไปนะครับอันนี้เป็น Emerald 80% นะครับซึ่งอันเนี้ย 80% นะครับแน่นอนว่า มันก็จะมืดๆหน่อยแอบมีมืดๆนิดนึงเห็นไหมอันนี้คือสว่าง พอออกเห็นปะมันก็จะมืดนะครับแอบมีมืดนิดนึงแต่ว่าก็ยังคงใส่ได้อยู่นะครับถ้าใครอยากจะเอาเลนส์อันเนี้ยใส่ได้ทั้งกันแดดแล้วก็อยู่ในที่ร่มนะครับก็ไปปรับเปอร์เซ็นต์ลดลงก็ได้นะอันนี้มัน 80% นะครับไปปรับให้เหลือสัก 60% อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับไปดูต่อไปเป็นสี Pink Rose นะครับสีชมพูนั่นเองครับไปดูกันปึ๊บแน่นอนในที่ที่มันไม่ได้สว่างจ้าสีอ่อนพวกนี้ใส่ได้อยู่แล้วนะครับแต่พอเนี่ยออกไปสว่างเนี่ยมันก็จะ กันแดดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่พอมาในที่ร่มเนี่ยมันโอเคนะครับใส่เป็นสีแฟชั่นสวยงามได้ครับ หลังจากที่ได้ลองกันแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับชอบสีไหนกันบ้างนะครับหรือว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมีใครใช้สีไหนอยู่แล้วนะครับฝากคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบสีไหนเนี่ยก็สามารถสั่งได้ที่GIFTGREATS แว่นตานะครับสามารถปรับเฉดสีลดลงได้หรือว่าเพิ่มขึ้นได้นะครับเพียงแค่บอกเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับวันนี้ผมเกตรัฐวิทย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ